ครับ เรามาหลังจากเราทบทวนนะครับในหัวข้อเรื่องของการหา magnetic flux แล้วนะครับ ก็มาสู่การเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ การเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ในหัวข้อแรกใช่ไหมครับ เราก็เริ่มเห็นการเหนี่ยวนำของประจุนะครับ ที่เราสามารถเอาประจุเอาประจุบวกเนี่ยนะครับไปวางใกล้ๆกับโลหะนะครับ ก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดประจุลบนะครับมาอยู่บริเวณผิวได้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วการเหนี่ยวนำในแม่เหล็กนะครับ เราเหนี่ยวนำกันยังไงนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเราใช้ความรู้นะครับจากกฎของเบียลสวาร์ตนะครับ เรารู้ว่าถ้าเกิดมีอะไรครับ มีกระแสไหลเนาะสมมติมีเส้นลวดอันนึงนะครับ แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าไหลในที่นี้นะครับ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับ หมุนวนนะครับเนาะสนามแม่เหล็กหมุนวนนะครับ ในทิศตามกฎมือขวานะครับ มือขวากำวนไปนะครับดังนั้นทิศของสนามแม่เหล็กก็จะวนไปตามทิศของนิ้วทั้งห้าของเรานะครับ วนกลับมาในลักษณะนี้นะครับ โดยหัวแม่มือเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ในทิศของกระแสไฟฟ้านะครับดังนั้นเนี่ยแปลว่าบริเวณก็จะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ รอบๆนะครับ ในทิศลักษณะนี้นะครับเนาะในลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นสนามแม่เหล็กก็จะเกิดขึ้นได้นะครับงั้นถ้าเกิดเป็นขดลวดโซลีนอยด์นะครับ เราขดมันเป็นวงอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าขดมันเป็นวงอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยพอเกิดกระแสไหลเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้สนามแม่เหล็กนะครับเนาะสุทธิเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ว่ากระแสไหลยังไงนะครับ ก็ในลักษณะนี้นะครับ กระแสไหลก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ ในทิศตามขดลวดในลักษณะนี้นะครับ เกิดเป็นสนามแม่เหล็กสุทธิออกมา ทีนี้เนี่ยนะครับ เรามาดูปรากฏการณ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถค้นพบได้ ถ้าเกิดเราลองจ่ายกระแสนะครับ เข้าไปในขดลวดนะครับ ที่พันอยู่รอบๆแท่งเหล็กนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหลักการคล้ายๆกับที่เราทำหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ก็คือเรามีแบตเตอรี่ให้โวลเตจค่าหนึ่งไปนะครับ ให้โวลเตจค่าหนึ่งนะครับ ผ่านเข้าไปในขดลวดนะครับ พอเราแตะปุ๊บกระแสก็จะเริ่มไหลนะครับ ในนี้ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กอ่าเกิดสนามแม่เหล็กในขดลวดนะครับ แล้วก็ไปเหนี่ยวนำนะครับ ให้เกิดอพอมีสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับ สนามแม่เหล็กพุ่งผ่านขดลวดก็จะคล้ายๆกันใช่ไหมครับ ในทางกลับกันเนี่ยนะครับ เรามีกระแสในเส้นลวดนะครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก แล้วก็ถ้าสนามแม่เหล็กพุ่งผ่านอะไรครับ เรามีขดลวดโซลีนอยด์อยู่นะครับ เราให้สนามแม่เหล็กเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดกระแสไหลได้เหมือนกัน นะครับ เกิดกระแสไหลได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยพอกระแสไหลมีความต้านทานก็ทำให้เกิดค่าโวลเตจขึ้นมานะครับ ในลักษณะนี้นะครับเราเรียกว่าเกิดการเหนี่ยวนำเนื่องจากสนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่งการเหนี่ยวนำลักษณะนี้นะครับ ก็คือพอเราให้สนามแม่เหล็กที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างถัดมานะครับครับผ่าน ในคลิปนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเขามีขดลวดเนาะที่ต่อวงจรตามรูปนี้นะครับ อ๋อต่อวงจรตามลวดนี้จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยขดลวดตรงนี้ก็จะถูกวางอยู่ในระนาบนี้นะครับ สี่เหลี่ยม พอเราเลื่อนสนามแม่เหล็กนะครับ เลื่อนสนามแม่เหล็กเข้าออกนะครับ เข้าหรือออก จากขดลวดเนี่ยก็จะเห็นว่านักศึกษาก็จะเห็นว่าเกิดไฟ หลอด แอล อี ดี เนี่ยสว่างติดขึ้นมานะครับเนาะก็เกิดจากการเหนี่ยวนำนั่นเองนะครับ ก็คือเพราะว่าอะไรครับ เราเอาสนามแม่เหล็กเข้าหรือเลื่อนสนามแม่เหล็กออกเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดกระแสไหลในวงจรได้นะครับ เช่นนี้นะครับ เนาะ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เราพบนะครับ ว่าเราสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กเนี่ย ก็คือถ้าเราเอาแช่ไว้เนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเราขยับมันบ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็คือให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์เนี่ยนะครับ ก็ ทำให้เกิดไฟติดหรือไฟสว่างนะครับเนาะการเลื่อนเข้าเลื่อนออกอันนี้ก็คือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กนั่นเองนะครับอ่าหรือถ้าลองหมุนในลักษณะนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับก็อันนี้ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กตลอดเวลาใช่ไหมครับ ในลักษณะนี้ เนาะ เราเกิดการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กจากบวกไปลบลบไปบวกตลอดเวลานะครับ ในการหมุนในลักษณะนี้นะครับ ก็คือกลับทิศสนามแม่เหล็กตลอดเวลาก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ของสนามแม่เหล็กได้นะครับ ในลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรารู้ว่าโอเคนะครับ keyword ก็คือการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูสมการของฟลักซ์แม่เหล็กเนาะ สมการของฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ ก็คือ B dot กับ A ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนถ้าพื้นที่ของ ขดลวดเนี่ยนะครับมันคงที่ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กเนี่ย delta B dot A เนี่ยก็จะเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์นี้ด้วยนะครับ เนาะดังนั้นเนี่ยนั้นการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กบนพื้นที่พื้นที่คงที่ก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์นะครับ หรือจะเปลี่ยนทั้งสองค่าเลยก็ได้ นะครับ มันก็จะทำให้เกิดกระแสหรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เราเรียกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนั่นเองนะครับ ในลักษณะนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับผู้ค้นพบก็คือกฎของฟาราเดย์นั่นเองนะครับ ซึ่งฟาราเดย์บอกว่านะครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยที่ทำให้หลอดไฟสว่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของ ฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ ในกรณีที่ต่อเนื่องเนาะหรือเราสามารถเขียนแบบสมมูลได้นะครับ ก็คือลบเดลต้าของ ฟลักซ์แม่เหล็กนะครับหารด้วยเดลต้าของ เวลานั่นเองก็คือฟลักซ์ที่เดลต้าคือฟลักซ์ที่สองที่จุดที่สองลบฟลักซ์ที่หนึ่งนะครับ ที่เวลาที่สองลบที่เวลาที่หนึ่งในลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับดังนั้น เนาะดังนั้นแปลว่าอะไรครับจากสมการเนาะอันนี้เราเรียกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับเนาะอันนี้ก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับหรือ electromotive force นั่นเองนะครับ ก็ จะเท่ากับลักษณะนี้แต่นักศึกษาจะเห็นว่ามีเครื่องหมายลบนะครับจะไม่ได้นั่นแปลว่าอะไรครับการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์เนี่ยเนี่ยนะครับจะเกิดในทิศตรงข้ามนะครับ เนาะอันนี้มาจากสิ่งที่เลนค้นพบนะครับซึ่งเลนนั้นพบว่านะครับกระแสที่เกิดขึ้นในเส้นลวดเนี่ยนะครับสมมติว่าเรามีวงขดลวดนั่นเองเนี่ยนะครับเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยนะครับ ก็คือกระแสเนี่ยมันจะเกิดในทิศต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นที่มาของเครื่องหมายลบก่อนนะครับทีนี้ถ้าเรามาขยายสมการนิดหนึ่งนะครับก็คือ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยเท่ากับเดลต้าฟลักซ์ by เดลต้า t เนี่ยนะครับเราสามารถ เขียนได้อย่างในในรูปอื่นๆบ้างนะครับหรือถ้าเป็นขดลวดหลายๆขดนะครับเราก็สามารถเอาจำนวนขดลวดคูณเข้าไปในฟลักซ์แม่เหล็กได้นะครับก็คือเป็นจำนวนฟลักซ์สุทธินั่นเองนะครับ จากฟลักซ์แม่เหล็กนะครับเราสามารถเขียน electromotive force เนี่ย อี เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับก็จะเท่ากับอะไรบ้างครับลบอันแรกนะครับ d flux B by dt นะครับหรือเราเปลี่ยนฟลักซ์แม่เหล็กนะครับเขียนในรูป B กับ A ก็ได้นะครับก็คือ by dt เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไงครับ A คงที่เราก็สามารถเขียนได้ ในลักษณะนี้ได้เหมือนกัน เนาะถ้าอันนี้คือวงเล็บไว้หน่อยนะครับ A คงที่ เราก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กต่อเวลานั่นเองนะครับคูณกับพื้นที่มีเครื่องหมายลบด้วยนะครับ นะครับ A คงที่ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเนาะเราก็สามารถ หาความสัมพันธ์พวกนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดในกรณีที่อ่าสมมติว่า B คงที่นะครับ B คงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงพื้นที่หน้าตัดก็ทำให้เกิดขึ้นได้นะครับถ้าในทางสมการเนาะก็คือเป็น B dA by dt ได้เหมือนกันนะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยก็จะมีรูปอันนี้เราสามารถเขียนในรูปถ้าเกิด A คงที่เนาะก็จะเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กกับเวลาเนี่ยสมมติว่าแม่เหล็กไม่คงที่เนาะสมมติว่าตอนที่เวลาที่หนึ่งเป็นสองเวลาถัดไปเป็นหนึ่งเปลี่ยนค่าไปเรื่อยๆตามเวลาเนี่ยก็ทำให้เกิด electromotive force ได้เหมือนกัน หรือถ้าสนามแม่เหล็กคงที่นะครับ ก็เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงพื้นที่ได้นะครับ อาจจะขยายใหญ่ขึ้นไปนะครับ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กได้เหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เกิดเปลี่ยนให้เกิดค่า electromotive force ตัวนี้ได้เหมือนกัน เนาะทีนี้มาทำความเข้าใจในการเกิดนะครับอ่า electromotive force หรือกระแสที่สร้างการต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์ก่อนนะครับอ่า นะครับ ในกรณีที่สมมติว่าเรามีเส้นลวดใดๆนะครับ ดูรูปนี้นะครับ เรามีเส้นลวดขดลวดวงนี้นะครับ อันนี้เป็นผมเขียนฝั่งก่อนแล้วกันนะครับ เขียนฝั่งอันนี้เป็นด้านหน้านะครับหน้าอันนี้หลังนะครับ เพื่อนักศึกษาจะได้ไม่สับสนเนาะ ผมเขียน front กับ back แล้วกันนะครับ front back แล้วกัน นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ การทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นไปตามกฎของพิโคสวัตใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า สมมติว่าเรามีแหล่งกำเนิดนะครับของสนามแม่เหล็กนะครับ ก็คือมีแท่งแม่เหล็กเนี่ยที่มีขั้วเหนือออกมานะครับ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กที่พุ่งออกมานะครับ พุ่งออกมาจากขั้วเหนือนะครับ แล้วก็ในขั้วใต้ก็ลักษณะนี้นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ก็คือเรามีเคลื่อนแท่งแม่เหล็กนี้เข้ามานะครับ ด้วยความเร็ว v นั่นคือตอนนี้เรากำลังทำอะไรให้ขดลวดครับ ตอนนี้ก็คือเหตุการณ์นี้เราพยายาม เพิ่ม นะครับ เพิ่ม ใช่ไหม เพิ่มฟลักซ์นะครับ เพิ่มฟลักซ์ให้กับเส้นลวด ดังนั้นนะครับ ตามหลักการของเลนส์นะครับ หรือฟาราเดย์เนี่ย นะครับ กระแสในขดลวดเนี่ยจะทำยังไงครับ เป็นไงครับ ถ้าเราเพิ่มแปลว่าขดลวด ขดลวดเนี่ยนะครับ ต้อง สร้าง สนามแม่เหล็กต้านนะครับ สร้าง สนามแม่เหล็กต้าน นะครับ ดังนั้นการที่จะสร้างสนามแม่เหล็กต้านทำไงครับ ก็คือสนามแม่เหล็กต้านผมจะเขียนสีแดงแปลว่า สนามแม่เหล็กต้านก็ต้องมีทิศตรงข้ามใช่ไหมครับอ่าก็ต้องมีทิศนี้นะครับ อันนี้คือ B ต้านอะไรกันนะครับ เนาะอันนี้คือ B ต้าน ดังนั้นการที่จะเกิดสนามแม่เหล็กอย่างนี้เนี่ยกระแสในขดลวดต้องไหลอย่างไรครับ ก็คือก็ต้องไหลวนขึ้นอย่างนี้เนาะตามกฎมือขวานะครับ ก็คือเรากำ เอาหัวแม่มือชี้ไปตามกระแสใช่ไหมแล้วก็ มือก็อ้อมมาในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กจากการไหลในทิศ ในทิศนี้ก็อาจจะเป็น ทวนเข็มได้นะครับ ในลักษณะนี้ เนาะ ก็คือรูปนี้นี่เองนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสนามแม่เหล็ก สีเขียวๆนี่ก็คือ B ต้านนั่นเองเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือในความหมายของการเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ ดังนั้นถ้าเพิ่มเราก็ต้องสร้างสนามแม่เหล็กต้านนะครับ ก็คือกระแสไหลก็ต้องสร้างทิศสนามแม่เหล็กต้านนั่นเองนะครับ ดังนั้นดูง่ายมากเลยนะครับนะครับ อ่าถ้าเกิดอย่างนี้ล่ะครับ ก็คืออะไรครับ เราเดิมเนี่ยเรามีสนามแม่เหล็กอยู่ลักษณะนี้เนาะ แล้วเราเลื่อนมันออก อ่า เลื่อนมันออก มาทิศนี้ นั่นหมายความว่าตอนนี้เรากำลังอะไรครับ ลด อ่า ลดความเข้มนะครับ หรือฟลักซ์แม่เหล็กนั่นเองนะครับ แปลว่าอะไรครับ ถ้าเราลดเนี่ยเป็นไงครับ ตัวตามกฎของเลนก็พยายามจะต้านเหมือนกันนะครับ แปลว่ามันก็ต้องพยายาม สร้างสนามแม่เหล็กมาชดเชยใช่ไหมครับ อ่า ต้อง ดังนั้น B เนี่ยนะครับ ต้องมีทิศที่เพิ่มนะครับ นะครับ B ต้องเพิ่ม นะครับ ขดลวดนะครับ อ่า เอาเป็นขดลวดนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ขดลวดนะครับ ต้อง เพิ่ม สนามแม่เหล็ก นั่นหมายความว่าเดิมเนี่ยมันมีทิศสนามแม่เหล็ก มีทิศในลักษณะนี้นะครับ มีทิศพุ่งไปในอย่างนี้เนาะ ตามลูกศรสีเขียวที่วาดไว้อยู่แล้วนะครับ แปลว่า ตอนนี้เนี่ยเราดึงออกมา มันทำให้พวกนี้เนี่ยมันลดลงนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ขดลวดจะทำก็คืออะไรครับ ก็ต้องสร้างสนามแม่เหล็กมาทิศเดิมของมันเนี่ยแหละนะครับ เพื่อรักษาสภาพไว้ นะครับ แล้วก็คือต้านการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราพยายามลดนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ต้องพยายามสร้างสนามแม่เหล็กในทิศเดิมเพิ่มขึ้นมานะครับ ต้องเพิ่ม B ในทิศนี้นะครับ ดังนั้นตามกฎมือขวาก็คือแปลว่าหัวแม่มือ มือเราจะกำวนได้เนี่ยนะครับ ต้องกำวนด้านนี้นะครับ อ๋อ นะครับ มือทั้งห้า นิ้วทั้งห้าเราเนี่ยจะกำวนได้ก็ต้องกำวนด้านนี้ ดังนั้นกระแสก็จะไหลในทิศนี้นะครับ อันนี้คือ front อันนี้คือ back เหมือนเดิมนะครับ เนาะในลักษณะนี้นะครับ ทำให้เกิดกระแสไหลในทิศ ตามเข็มแล้วกันนะครับ ถ้าวนมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับเนาะเพื่อให้เกิดสนามแม่เหล็กในทิศที่ต้านการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะลดทิศนี้ลงไปนะครับ เนาะในลักษณะนี้นะครับอ่ะถ้าเกิด ถ้าเกิดถ้าเป็นขั้วใต้บ้างนะครับ ลอง จากสี่เหตุการณ์นิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีขดลวดอันหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆรูปเดิม อ่าขดลวดในลักษณะนี้เนาะ ผมมีสนามแม่เหล็กขั้วใต้นะครับ ก็คือเอาแม่เหล็ก ขั้วใต้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีทิศในลักษณะนี้นะครับ สนามแม่เหล็กขั้วใต้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมเลื่อนมันเข้ามา อ่า เลื่อนมันเข้ามาด้วยความเร็ว v นะครับ เลื่อนมันเข้ามาด้วยความเร็ว v แปลว่าตอนนี้นะครับ เรากำลังเพิ่มสนามแม่เหล็กใช่ไหม เพิ่ม เพิ่มฟลักซ์นะครับ เพิ่มฟลักซ์ แต่เป็นฟลักซ์ที่มีสนามแม่เหล็กในทิศนี้นะครับ เนาะ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ขดลวดก็จะทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กต้านใช่ไหม เนาะ อันนี้คือเพิ่ม เพิ่มฟลักซ์นะครับ งั้นสิ่งที่ขดลวดทำก็คือขดลวดก็จะสร้างสนามแม่เหล็กมาในทิศนี้นะครับ อ่า อันนี้ B ที่จากขดลวดนะครับ ขดลวดมาในทิศนี้เนาะ เพื่อให้ตรงข้ามกันนะครับ เพราะว่าเพิ่มเราก็พยายามลดมันนะครับ ก็จะทำ แปลว่ากระแสต้องไหลยังไงครับ กระแสก็จะไหลในขดลวดในลักษณะนี้นะครับ ก็คือตามกฎมือขวานะครับ มือทั้งห้าวนมาได้ในทิศนี้นะครับ อ่า อันนี้เหมือนกันนะครับ เนาะ แล้วเกิด ถ้าเกิดมีวงของขดลวดเหมือนกันนะครับ อ่า วงขดลวดเหมือนกัน อันนี้ front นะครับ อันนี้ back แล้วกันนะครับ อ่า ถ้าเราดึง อ่า เอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับ อ่า ขั้วใต้ อ่า ตอนนี้เราเคลื่อนมันออก อ่า เราเคลื่อนมันออกมานะครับ เราเคลื่อนมันออกมาแปลว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะลดนะครับ ตอนนี้เราลด อ่า B ในทิศนี้นะครับ หรือลดฟลักซ์ของ B เนี่ยในทิศดึงออกนะครับ แปลว่าสิ่งที่ อ่า ขดลวดจะทำก็คือต้องสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อต้านการเปลี่ยนแปลงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือต้องเพิ่มในทิศนี้แหละ งั้นการต้านก็คือเราลดนะครับ ต้านก็คือเพิ่มนะครับ ก็คือขดลวดก็จะพยายามสร้างสนามแม่เหล็กในทิศนี้ครับ อ่า ในทิศเดียวกันกับขั้วใต้นี่แหละนะครับ อันนี้คือ B ขดลวดนะครับ B ขดลวด ในลักษณะนี้เนาะ ดังนั้นแปลว่ากระแสจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กอย่างนี้ได้ก็แปลว่าหัวแม่มือก็ต้องอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็กำมือวนเข้ามานะครับ ล้อมเส้นลวดทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ดังนั้นกระแสของเราก็จะไหลในทิศอย่างนี้นะครับเนาะ ในทิศขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับเนาะ ดังนั้นหลักการนะครับคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะสร้างต้านมันเสมอนะครับ ถ้าเพิ่มเราก็จะลดตรงข้ามก็เป็นต้องสร้าง ดังนั้นหลักการก็คือให้นักศึกษาดูก่อนนะครับว่าสนามแม่เหล็กตอนนี้เนี่ยตัวหลักๆเนี่ยเราพยายามที่จะเพิ่มหรือจะลดมันนะครับ ก็คือเพิ่มก็คือเอามันเข้ามาพุ่งเข้ามาใส่ขดลวดนะครับ ถ้าลดก็คือดึงมันออกไปในลักษณะนี้นะครับเนาะ แล้วขดลวดเนี่ยจะพยายามต้านการเปลี่ยนแปลงนั้นยังไง เช่นกรณีนี้นะครับ กรณีแรกเราพยายามเพิ่มใช่ไหม เพิ่มขั้วลบก็ต้องสร้างขั้วตรงข้าม ขึ้นมานะครับ อันนี้พยายามจะลดขั้ว ขั้ว ขั้วใต้นะครับ ก็อันนี้ก็พยายามสร้างเพื่อเสริมขั้วเดิมไว้นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้ เนาะดังนั้นนักศึกษาลองพิจารณาค่อยๆดูนะครับ ก็ตอนแรกก็อาจจะสับสนหน่อยนะครับ แต่ลองทำความเข้าใจดูนะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราดูตัวอย่างดูกันต่อนะครับ ว่าในกฎในนั้นเนี่ยจากการเหนี่ยวนำในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเราเอาไปประยุกต์ใช้เห็นไหมครับ wireless charging ของ iPhone หรือโทรศัพท์มือถือในยุคใหม่ๆนะครับ ก็คืออาศัยการเหนี่ยวนำเหล่านี้นี่เองใช่ไหมก็คือเราก็มีตัว charger ใช่ไหมครับ ก็มีขดลวดอันนึง อยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ แล้วก็จ่ายให้กระแสไหลเพื่อสร้างสนามแม่เหล็กดังนั้นกระแส ไหลยังไงครับ จะสร้างสนามแม่เหล็กนี้ แปลว่ากระแสต้องไหลในทิศ นี้นะครับเนาะถ้าเราเรียนบทที่สี่มาแล้วนะครับ กระแสก็จะไหลในทิศนี้ก็จะสร้างสนามแม่เหล็กมีทิศนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นเหมือนกันสนามแม่เหล็กไปพุ่งผ่านขดลวดด้านบน เกิดการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กใช่ไหมครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์อ่าอันนี้หมายความว่าอะไรครับ ก็คือเป็นการเพิ่มฟลักซ์ใช่ไหมข้างล่างขึ้นมาพุ่งเข้ามา แปลว่าขดลวดด้านบนนะขดลวดด้านบนเนี่ย นะครับมันจะสร้าง กระแสยังไงเอ่ย ก็ต้องสร้างกระแสที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กต้านนะครับ สนามแม่เหล็กต้านก็คือทิศนี้ นะครับ ก็จะทำให้เกิดกระแสไหล แล้วก็เกิดโวลเตจ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ย นะครับ มาชาร์จโทรศัพท์ของเรา นั่นเองนะครับ เนาะในลักษณะนี้ อันนี้ก็คือแอปพลิเคชันที่ใช้กัน ในปัจจุบันได้แล้วนะครับ จากที่สิ่งที่เราเรียนง่ายๆตรงนี้นะครับ หรืออ่าหม้อที่เราได้ยินนะครับหม้อ inductance เนี่ยนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือทำให้เกิดความร้อนนะครับบนเพลตตัวนำนะครับ เนาะก็คือ เรานะครับสร้างนะครับก็คือ induction coil เนาะเราเรียกว่า ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ให้กระแสไหลเนาะก็เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วสนามแม่เหล็กก็จะขึ้นไปบนตัวนำนะครับทำให้เกิดการหมุนวนของกระแสบนผิวโลหะตัวนำนะครับ การหมุนวนของกระแส นะครับบน แผ่นโลหะพวกนี้นะครับ เรามีชื่อเรียกนะครับ กระแสที่เกิดขึ้นมันไม่ได้อยู่บนเส้นลวดนะครับ ถ้าบนผิวตัวนำในลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็น eddy current เนาะมีชื่อเรียกนะครับ เราก็สามารถทำให้เกิดพอกระแสไหลนะครับ ก็เหมือนกระแสที่ไหลในเส้นลวดนะครับ คล้ายๆตัวตอนสร้างหลอดไส้ของเรานั่นเองนะครับ ก็ก็ทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้นนะครับ เอามา heat กับพวกโลหะพวกนี้ ดังนั้นเนี่ย นะครับ ถ้าเราใช้กับเตา inductance พวกนี้เนี่ย แปลว่าเราก็ต้องใช้นะครับ ตัวโลหะที่เป็นตัวนำเนาะทำหม้อที่ซึ่งมันสามารถกระตุ้นให้เกิดความร้อน ในโลหะที่เราเอามาทำภาชนะใส่นี้ได้นะครับ อันนี้ก็ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันของมันนะครับ